เทรด Blitz ง่ายๆ โดยใช้เทคนิค script Harami ของ exnova นะครับ ง่ายมากๆครับ ผมติดตั้ง script เรียบร้อยนะครับอ่าเราใช้แค่หน้าจอเดียวเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูหน้าจอนี้เป็นหลักนะฮะนี่นะฮะติดตั้งไว้เลยครับ script Harami นะครับ ก็ใช้อันเดียวพอนะฮะที่เหลือเนี่ยเราดูอันนี้แล้วก็มาทายเอาละกันนะครับ ง่ายๆฮะวิธีการก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มันโชว์ว่า sell เราก็จะทาย put ในแท่งถัดไปนะครับเท่านั้นเองครับก็ put ยาวๆจนทั้งได้กำไรเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงฮะผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น แปด ไม้นะฮะกำไรไม้ละร้อยนะครับ ตอนนี้อัตราการจ่ายผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำว่าใช้แบบค่าเงินบราซิลเนี่ยมันจะแม่นเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะว่าทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอตาต่อไปฮะรอให้สัญญาณมาก่อนนะครับ อ่าเพื่อนคนไหนที่อยากได้ script นะฮะจิ้มไปที่โปรไฟล์ครับมี Linktree อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลได้ฮะผมใส่รวบรวมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ exnova Harami นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า sell มาแล้วฮะแท่งต่อไปนะฮะ sell ไม้หนึ่งเลยครับ แล้วก็ยาวๆไปเลยนะฮะ ถ้าผิดไปไม้สองต่อครับ นี่นะฮะ ไม้สองต่อเลยครับถ้าผิดอีกไปไม้สามต่อนะฮะ บวกไหมอ่าบวกแล้วนะครับหนึ่ง win นะครับอ่ะกลับไปที่เดิมครับ ก็แค่ให้ตัวนี้เป็นตัวบอกเลยฮะแล้วเราก็ทายตามนั้นเลยครับ นำไปเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ exnova Harami นะครับอย่าลืมนะฮะสามารถดาวน์โหลด script ได้นะฮะใน Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับจิ้มที่หน้าโปรไฟล์นะครับ อ่ะอย่าลองดูนะครับ ลองดูอีกทีฮะ เล่นสักห้า win นะครับรอให้สัญญาณมาก่อนนะ อ่า buy มาครับ อ่า buy มาครับ อ่า buy มานะฮะเราดูไม้สองนะครับ แท่งที่สองนะครับอ่ะ win แล้วครับอ่ะ sell ต่อเลยครับ sell ก็ sell เลยนะฮะไม้หนึ่ง sell ครับ โอ้โหสาม win น่าจะมาชิวๆนะฮะสาม win แล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสอง win นะครับก็จะจบกันนะครับ เพื่อนๆไปทดสอบใช้บัญชีทดลองทดสอบก่อนได้นะครับ ใครอยากทำกำไรจากการเทรด Blitz นะฮะเป็นรายได้รายวันนะครับก็สามารถติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ได้นะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงฮะรอ script มาก่อนนะฮะแจกฟรีนะฮะ script นี้นะครับ ผมได้มาจาก dev ทางบราซิลเขานะครับ ก็เหมาะมากกับค่าเงินบราซิลนะครับ บราซิล ยู เอส ดี นะเพื่อนนะ ช่วงนี้เป็นเทรนขาลงรัวๆเลยครับเนี่ย โอ้โหนะครับ อ่ะรอไปก่อนนะฮะรอสัญญาณมาครับอ่ะ sell มา sell มา win ที่สี่ของเราครับ ไปไม้หนึ่งเสียไปไม้สองนะครับ รอดูก่อนนะฮะ เสียนะฮะไปไม้สองครับลง put อีกครับ ลองดูฮะได้หรือเปล่านะครับ อ่าบวกแล้วนะครับอ่าไป win สุดท้ายครับ อ่ะเป็น call ครับมันขึ้น buy มานะฮะ เอากดไม่ทันฮะไม่เป็นไรฮะ sell นี้ก็ได้ฮะ sell ก็ได้ครับเมื่อกี้ผมกดไม่ทันนะฮะ อ่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ อ้าว win สุดท้ายจบเลยนะครับหวังว่าเพื่อนจะชอบนะฮะสูตรนี้นะฮะ script Harami นะครับชื่อเต็มๆ exnova Harami เพื่อนคนไหนไม่มั่นใจใช้ไปเชื้อลองทดสอบก่อนนะ